สวัสดีครับ สวัสดี FC สะแตกแดก Channel ทุกท่านครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วครับ ยามแลงตามเคยนะครับ หลังจากที่บ่ได้รับประทานอาหารนะครับ ออกกล้องออกคลิปนะครับหลายวันหลายวันนะครับหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้องมื้อนี้ตำหอยแครงครับ สายบัวนะครับซื้อบักม่วงมาแต่ตลาดด่านเกวียนครับพี่น้อง ตลาดด่านเกวียนอยู่ใกล้ๆนะฮะ อยู่ท่าอ่างนี่ครับ ไปทางท่าอ่างนะครับ นะครับ พี่น้องมามามาแซ่บนำกันคือเก่าครับข้าวเหนียวห่อเฮามื้อนี้ เมียเพิ่นว่ารู้แล้วเพิ่นว่าสิเอาหยังให้ผัวเฮ็ดคลิปว่าซั่นตำหอยแครงว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยอืมอืมอืมซุมื้อนี้เขาตำสลัดพี่น้องตำหอยแครงกับตำสลัด เนื้อหอยแครงบ่ค่อยมีดอกนะครับ ส่วนมากมีแต่เปลือกตำสลัดอยู่แต่บ่สลัดเขาคือสิบ่ได้มาเป็นแม่ค้าดอกคิดว่า อืมแต่หอยแครงมันก็เนื้อมันก็สดดีอยู่นัวดีอยู่บ่มีกลิ่นนะพี่น้องนะครับอืมอืมหมักบัวอืมอืม อ่อนๆเลยครับ ปัดดีขนาด พี่น้อง ลืมบอกพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์ว่าให้ผมไป ลงคลิปอาร์มนิรนาม นะครับผมบ่สามารถที่ไปลงคลิปเขาได้นะครับ เขาบ่โต้ผมกลับมา กฎหมายไทยนะครับมันมีนะครับผมไปลงสุ่มสี่สุ่มห้าเขาแจ้งความจับผมได้นะครับพี่น้องอีกอย่างเขาบ่ได้อยู่ในผมแล้วนะครับเขาไปแล้วคือว่าเขา ไปตามทางของเขาแล้วนะครับ ผมจะเอาคลิป ของเขามาลงบ่ได้คันเขาโต้ผมกลับมาโดยที่มันบ่ดีผมสามารถลงได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าผมมีหลักฐานไงว่าเขาโต้กลับมานะครับผมกลัวกฎหมายไทยมันอันตราย นะครับ อาจจะกด YouTube อิหยังผมก็บ่ฮู้หรอกครับพี่น้องแต่ว่าคือว่า กฎหมายไทยนะครับอันตรายนะครับนิดๆหน่อยๆก็คือเอากันได้ทันทีนะครับ ฝากบอกพี่น้อง FC นะครับให้เข้าใจนำเด้อ ครับแซ่บอยู่ครับพี่น้อง นะครับ กำแข้งนี่แซ่บอยู่ แซ่บเหมือนกันเด้อครับพี่น้องเลย ไว้เขาครับพี่น้อง ไปตามทางของเขาแล้วอาร์มนิรนามนะครับ ก็คือว่าต่างคนต่างอยู่แล้วนะครับ ไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะสำหรับผมเอง ผมคิดแนวนี้ กินข้าวยามแลงครับพี่น้องกับตำแข้งเฮา หมักบัว สายบัวไหม เขาบ่โต้ก็แสดงว่าเขายอมรับความจริงได้นะครับพี่น้อง ว่าเขาผิดหยังเขาเฮ็ดก่อสร้างเขาก่อเหตุ กระทำหยังไว้แน่นะครับ ในเมื่อเขาบ่โต้ผมก็ คลิปนั้นผมมีอีหลี นะครับแต่ในเมื่อเขาบ่โต้ผมบ่มีหลักฐาน ในการที่เขาโต้มาแล้วผมไปลงคลิปเขาสิเขาแจ้งความจับผมก็ซวยได้ผมซวยนะครับพี่น้องเนาะ ผมเข้าใจอยู่ว่าพี่น้องอยากเบิ่ง แล้วก็อยากดับ นะครับ อยากแบ็กเกา แบ็กเมย์ อย่างต่างๆนานาผมเข้าใจอยู่ ผมส่งคลิปให้ ผมพูดรายละเอียด ให้พี่ชายท่านหนึ่ง ที่เคยมาอยู่กับผม โทรคุยกันทางไลน์เรียบร้อย แซ่บอยู่พี่น้อง ปลาเทพยังอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ เข้ากล้องมื้อนี้ เขียวเพิ่นบ่ค่อยดี เลยให้หนุ่มเจมายามแทนว่าซั่นยามแลงครับ ยามพี่ยามน้องยามแลง เราก็เว้าอยู่ อาร์มนิรนาม คนมันดังอยู่ไหนก็ดัง ดังในทางที่ไม่ดีกูไม่ขอดังดีกว่า ดังในทางที่ไม่ดีไม่มีใครเขาอยากดังหรอกนะครับ อยู่ม่อๆแม่ๆอย่างผมก็ดีเหมือนกัน คนติดตามน้อยๆยังไม่ดัง แต่ไม่ไปอันธพาลใคร ไม่แสดงกิริยาที่ไม่ดีให้ใครเห็น เขาท่าดีพี่น้องเอ้ย นะครับหอมดีผมอ่ะ ตำแข้งเขาใส่ผักหอมเปรย์ใส่หอมใส่หยังกระสอนบ่ผ่าน นะครับกระสอน เพราะมีหอยแครงนะเขาต้องกินหอยแครงแต่หอยแครงกินน้ำ เขาท่าพี่น้องกินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าครับ ถามว่าผมมี คลิปไว้แบล็กเมย์ พี่อาร์มจริงไหม ผมมีครับ ผมบอกเลยว่าผมมี แน่นอนครับผมสาบานต่อหน้า FC แล้วว่าผมมี แต่เขาโต้กลับมาที่ในสิ่งที่แบบไม่ใช่ความจริงและความเท็จ เมื่อไหร่เราก็นะครับถ้าเห็นแม็กนิรนามลง ผมจัดแน่นะฮะ แต่เขาไม่โต้ตอบโต้กลับเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับผมทีนี้คือผมไปลงคลิปเขาปุ๊บแบล็กเมย์เขาปุ๊บ เดี๋ยวมี แจ้งข่าวแจ้ง ความผมก็ซวยอีกนะครับ กฎหมายไทยมันยิ่งโอ้โห ไม่ไหวครับ ถามว่าผมมีจริงนะครับมีจริงคลิป ป๋าเทพเมียผมเป็นพยานได้ว่าคลิปมีจริง นะครับแต่เมียผมเองนั่นแหละที่บอกผมเตือนสติผมว่าไม่ให้ผมลงนะครับ ก็บอกว่า มันไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราแล้วมันอีกอย่างมันไม่ได้โต้กลับมาถ้ามันเราไปลงคลิปมันโดยที่มันไม่ได้โต้ตอบกลับอะไรในเรื่องที่มันดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ โดนมันแจ้งความ กลับคืนมาแล้วเราก็งอม นะครับ ผมก็บอก FC ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามัน หลายอย่างนะครับผม นะครับ FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ เบิดแล้วนะครับ ถาดหนึ่งกับเบิดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะครับ มื้อนี้สแต็กแดก Channel หรือว่าหนุ่มเจมส์นะครับ นั่งแดกนั่งสแต็กทางอยู่คนเดียวนะครับมื้อนี้ขอลา FC ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเจมส์ขอลา FC ทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ